ตามรายงานล่าสุดครับ มีรายงานออกมานะครับว่า สอง ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลต้องถึงกับตกใจไปตามๆกันครับ เมื่อทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีการตั้งค่าตัวฟลอเรียนเวิร์ตแนวรุกตัวเก่งของทีมเอาไว้ในราคาที่โหดมากๆนะครับ จากการยืนยันของเฟอร์นันโด คาโรผู้บริหารของทางสโมสรนั่นเองนะครับ โดยมีการสัมภาษณ์ออกมานะครับว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ในเรื่องของตลาดซื้อขาย แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเราจะไม่ปล่อยฟลอเรียนให้กับทีมไหนหากได้ค่าตัวน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ได้ เลเวอร์คูเซ่นเพิ่งจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครอบครองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยการถล่มเวเดอร์เบรเมนไป ห้าศูนย์ ในขณะที่ก็เหลือเพียงไม่กี่แมตช์แล้วจะจบซีซั่นนะครับ สำหรับเวิร์ดครับในวัย ยี่สิบ ปี ถือว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมของชาบีอลอนโซประสบความสำเร็จในช่วงซีซั่นนี้ เจ้าตัวลงสนามให้กับทีมไปทั้งหมด สี่สิบสอง นัด สิบเจ็ด ประตู แล้วก็ สิบแปด แอสซิสต์ด้วยกัน ขณะที่ซานเตียโก กิเมเนส ศูนย์หน้าของเฟนูตามรายงานล่าสุดครับ อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญากับกิเมเนสกองหน้าของทางเฟนูดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ทางฝั่งของยูเวนตุส แอตเลติโกมาดริดก็อยากได้ตัวหัวหอกวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เช่นกัน โดยมีการระบุว่ากิเมเนสตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากเฟนูดหลังจากจบซีซั่นนี้ เชื่อกันได้ว่าเฟนูดก็พร้อมขายในราคาที่เหมาะสมเช่นกัน แต่ศูนย์หน้าชาวเม็กซิกันรายนี้มีความสนใจต้องการไปเล่นในลีกสเปนมากกว่า เพราะเขารู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของตัวเองมากกว่านั่นเอง สำหรับกิเมเนสครับ โชว์ผลงานน่าประทับใจให้กับเฟนูดตั้งแต่ย้ายมาจากครูซอัลซูในปี สองพันยี่สิบสอง ทำไป สิบเจ็ด ประตู แล้วก็ เก้า แอสซิสต์จากการลงเล่น แปดสิบสี่ นัดรวมกันทุกรายการ ตามรายงานล่าสุดครับ อาร์เซนอลตกเป็นข่าวเตรียมทุ่มเงินราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว สอง แนวรุกในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันนะครับ อย่างอเล็กซานเดอร์ อีซัก ดาวยิงของนิวคาสเซิล แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่จากทางคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลวางแผนที่จะเสริมเรื่องของนักเตะรายใหม่หลังจากจบซีซั่น โดยเฉพาะแนวรุก ซึ่งในช่วงที่ผ่านมายังไม่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าพึงพอใจมากนัก ทางบอร์ดบริหารของทางสโมสรเองก็มีแผนเตรียมทุ่มเงินจำนวนหนึ่งในการสร้างทีมให้กับมิเกล อาร์เตต้าหลังจากจบฤดูกาลนี้ หลังจากที่ได้เห็นการพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของทีมในช่วงเวลาที่ผ่านมารายงานจากเดอะการ์เดียนครับเปิดเผยว่าทางอาร์เตต้าและก็ทางฝั่งภาพรวมของทางอาร์เซนอลอาจจะมีการทุ่มเงินจำนวนสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวสองแข้งดังกล่าวนี้ก็คืออีซักแล้วก็โอริเซ่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการ คาดการณ์กันออกมาอีกนะครับว่าอาร์เซนอลอาจจะต้องเจออุปสรรคในการคว้าตัวดาวยิงของนิวคาสเซิลเนื่องจากพวกเขาเป็นทีมที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินต่างจากคริสตัลพาเลซที่น่าจะปล่อยโอเลเซ่ได้ไม่ยากนั่นเอง